โอเคนะครับ สวัสดีครับผมฟุก FLEAKME นะครับ วันนี้เราจะมา อยู่กันในซีรีส์สอนเหินกันนะครับผม ไม่ได้ทำนานเลยซีรีส์ชื่อนี้ถูกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้ผมวันนี้ผมจะมาไม่ใช่สอนเหินนะน่าจะเป็นสอนขับมากกว่า อันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องเหินที่แบบเป็นเหินใหม่ลายแบบไม่ได้ยากลายเหินง่าย แต่ว่าใครไม่รู้ลายคือแบบเหินไม่ได้โอเค ประมาณนี้ ไปกันที่เหินแรกเลยครับ อยู่ตรงรางน้ำสอนอตรงนี้นะ ให้ประมาณเลี้ยงความเร็วประมาณ150แล้วก็ ลงมาตรงนี้หักซ้ายขึ้นประมาณตัว V จางๆตรงนี้ นี่แล้วก็ขึ้นไปทางซ้ายโอเคไหมครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เลี้ยงความเร็วประมาณ150นะครับ นี่แล้วก็ไปประมาณนี้ แบบนี้คือสวยเลยครับถ้าเหินนี้แบบถ้าใครไม่รู้มันจะบางทีก็อาจจะตีแบบเสาไฟตรงไม้หรือว่ารั้วตรงนี้นะถ้าแบบความเร็วลดน้อยไป โอเคนะครับ ต่อไปเราไปเหินที่2กันเป็นเหินแบบตรงรางน้ำหลังสอนอนะคือตรงนี้เลย โอเคนะครับเหินนี้ให้เพื่อนๆเลี้ยวความเร็วมาแล้วก็แบบขึ้นตรงนี้เลย นี่ มันจะมาตรงสะพานตรงนี้โอเคนะ ให้แบบเลี้ยงความเร็วมาแล้วก็ขึ้นขอบเลย โอเคนะครับเหินนี้ให้พยายามไต่ประมาณตัว I นะครับเพราะว่าถ้าไต่ ตรงตัว K มันจะเลยไปอีกฝั่งนะครับโอเค โอเคนะครับต่อไปจะเป็นลายที่3นะครับลายนี้ต้องใช้ความเร็วนิดนึงแล้วก็ต้องแรงนะ พยายามไต่ประมาณตัว M ตรงนี้แล้วก็หักขึ้นไปก่อนถึงเสาแรก แล้วก็กดหัวลงปึ๊บนี่ ถ้าแบบ อะไรจังหวะ timing หรือว่าความแรงรถไม่เป๊ะมันก็จะเลยหรือว่าหักขึ้นมาไม่ถึงนะครับอันนี้ต้องฝึกกันนิดนึงถ้าตำรวจแบบไม่รู้ก็งงงอยู่เอาเรื่อง โอเคนะครับต่อไปจะเป็นลายที่4ลายนี้เน้นไม่คาดคิดมากกว่าเพราะตำรวจแบบไม่คิดว่าไม่น่าจะคิดว่าเราต้องเหินตรงนี้ แล้วเราก็เลี้ยงความเร็วไปแล้วก็เหิน แค่นี้เลย แค่นี้เลยแค่นี้เลยจริงๆ เนี่ย เน้นแบบตำรวจไม่รู้อ่ะมันตำรวจไม่คาดคิดว่าเราจะเหินขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะครับคือแบบขับตรงๆไป ชิดซ้ายนิดนึงแล้วก็เบี่ยงขวาตอนไปถึงไอ้ที่แบบขอบสะพานนะ อย่าลืมนะครับลายนี้อย่าพยายามขึ้นสูงมากนะ ถ้าขึ้นสูงมากมันจะติดขอบสะพานอันนี้แนะนำไว้ โอเคนะครับลายต่อไปเป็นลายที่5หรือเปล่าถ้าจำผิดลายนี้ทุกคนอาจจะงงๆทางนิดนึง คือแบบ มันจะอยู่ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นโรงพยาบาลแล้วก็ตึกปูนตรงนี้มันจะเป็นตึกปูนน้ำตาลอยู่ตรงนี้นะหลังตึกปูนน้ำตาลของข้างโรงพยาบาลอ่ะ อันนี้ผมอธิบายไม่ถูกอะแมปก็ประมาณตรงนี้นะ นี่ ก็ลายนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเร่งรถอย่างเดียว นี่ถ้าเร่งดีก็จะประมาณนี้แล้วก็ต่อชิวๆเลย ต่อไปตรงๆตรงนี้เลยปึ๊บ โอ้โหเด้งสวยๆมันจะมีชิดขวาไปชิดซ้ายไปก็จะ ตามนั้นตามที่ผมขึ้นให้ เนี่ยให้ชิดขวาไป ชิดซ้ายกันไปก็ไม่ได้เนี่ยมันมีต้นไม้ต้นอะไรให้อยู่เนี่ย ชิดขวาไปก็จะติดอาคารนะอันนี้ชิดขวาไปโอเคชิดซ้ายนิดนึง มันจะมีแบบเนินตรงกลางนะพยายามกด control ไว้แล้วก็แบบผ่อน โอเค เร่งความเร็วไปกด control ทิ้งไว้ โอเค วิ่งลายนี้ก็ได้นะ <laughs> เห็นไม่ติดก็ลายเนี้ย